คุณโยม 11 ข้อดีของการแผ่เมตตาให้ศัตรู 1. หลับเป็นสุข 2. ตื่นก็เป็นสุข 3. ไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของมนุษย์ 5. เป็นที่รักของผีสางเทวดา 6. เทวดารักษา 7. ไฟ ยาพิษ สัตราไม่ทำร้ายบุคคลนั้น 8. จิตใจตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว 9. สีหน้าผุดผ่อง 10. ไม่ตายแบบไร้สติ และ 11. เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้น เมื่อตายไปย่อมไปเกิดในพรหมโลก ก็ขอฝากไว้นะญาติโยมทุกท่าน การแผ่เมตตามีอานิสงส์มากจริงๆนะ เจริญพร